ขึ้นเลยขอไมค์มาเลย
อาจารย์สวัสดีค่ะ หนูขออนุญาตอีกนิดเดียวค่ะอาจารย์
จ้า
เมื่อวานที่หนูบอกว่าเรื่องมูลนิธิไปหน้าห้องท่านปลัดอะนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือตอนนี้เรื่องไปอยู่ที่หน้าห้องสำนักงานสอบสวนและนิติการ ลำดับขั้นนะคะ อยู่ตอนนี้เรื่องอยู่ที่หน้าห้องสำนักงานสอบสวนและนิติการ จากนั้นจะไปที่ท่านรองอธิบดีกรมการปกครอง แล้วจะไปที่ท่านอธิบดีกรมการปกครอง แล้วก็จะไปที่ท่านรองปลัด แล้วไปถึงท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะ
อืม
1 2 3 4 5อีก5ขั้นตอนค่ะ
อืม
ดังนั้นที่ว่าเรื่องของพิธีรอนิดนึงเพราะตอนเนี้ย คือตอนเนี้ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ่ะคือสำนักงานพระพุทธศาสนามีความเห็นตรงกันถูกต้องไม่เห็นแย้งพอไม่เห็นแย้งตรงนั้นก็จะเข้ามาสู่กระบวนการของกรมการปกครองซึ่งจะมีหน้าที่ในการออกใบอนุญาต เกี่ยวกับมูลนิธิทีนี้ เรื่องมูลนิธิอ่ะมันจะเป็นเรื่องระดับที่ไม่เหมือนบริษัทคือมันจะใหญ่โตสำหรับประเทศ ดังนั้นใช่มันจะเป็นไปตามขั้นอย่างเมื่อเช้าที่หนูคุยกับพี่หมีอะถูกต้องแต่ทีเนี้ยพี่ตุ้มเมื่อวานน่ะเขาอธิบายลัดขั้นตอนไปว่าไปต้องไปเสนอท่านปลัดแต่ไม่ได้อธิบายชัดเจนวันนี้ชัดเจนชัดเจนก็คือตอนนี้ยังไม่ถึงท่านอธิบดี ของกลุ่มพวกพิธี ก็คือตอนนี้อยู่ที่ หน้าห้องสำนักงานนิติการก็คือฝ่ายกฎหมายของกรมการปกครองก่อน ตรงนี้ผ่านเสร็จ อนุมัติได้เสร็จก็จะมาหน้าห้องของท่านรองอธิบดีก่อนพอท่านรองอนุมัติก็จะไปที่ท่านอธิบดี พออธิบดีอนุมัติก็จะไปที่ท่านรองปลัดแล้วทีเนี้ยท่านปลัดกระทรวงกลาโหมคืออำนาจสูงสุดก็ถึงว่าจบ รวมระยะเวลา
กระทรวงกลาโหม
กระทรวงมหาดไทยขอโทษค่ะกระทรวงมหาดไทยของกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย
อืม
นี่คือลำดับขั้นตอน อีกประมาณ 5-6 ขั้นตอนที่ต้องไปเสนอระดับผู้ใหญ่อะค่ะอาจารย์
อืม เข้าใจ
อือฮึ
ใช้เวลาเป็นเดือนก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่า กว่าแต่ละคนจะเซ็น
ก็เรียนพิธีนิดนึงเดี๋ยวจะไปถึงแล้วแหละเดี๋ยวจะไปถึงแล้วแต่ว่าเนี่ยเมื่อวานนัดฟังมาพี่ตุ้มเขาอธิบายรวบรัดไปนิดนึงว่า เสนอท่านปลัดแต่จริงๆลืมบอกไปว่าเนี่ยเดี๋ยวค่อยๆตามลำดับขั้นจริงๆตามนั้นจริงๆไม่ได้วนนะคะไม่ได้วนนะอันนี้คือตามลำดับขั้นตอน เรื่องไม่ได้วนมาที่เดิม เพราะว่าขั้นตอนแรกเราให้ เจ้าหน้าที่ของกรมการปกครองตรวจเอกสารถูกต้องโอเค แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ตรวจสอบถูกต้องโอเคผ่านแล้วทีนี้ก็เป็นเรื่องภายในของระดับผู้ใหญ่ทีนี้ละจบจริงค่ะ
อืม ได้
ค่ะ
อนุโมทนาด้วย
เท่านี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
จ้า จ้าอนุโมทนา
พาหนูลงด้วย
จ้า
<chuckles>
ทุกคนพวกมึงฝากด้วยร้านอาหารคนตื่นธรรมครัวตื่นธรรมนี่ทุกอย่างเลยสินค้าทุกอย่างน้ำพริกเผาน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำ มะม่วงอบแห้งคางกุ้งทอดกรอบหนังไก่ทอดกรอบมะม่วงอบแห้ง3รสชาตินะทุกคนพริกเกลือกะปิ original แล้วก็หมูทอด2รสชาติ เค็มนัวกับหวานกลมกล่อม500 กรัมทุกอย่างตอนนี้เรามีขายใน Shopee แล้วนะทุกคนฝากกดไว้ที่ลิงก์ Shopee ข้างล่างนี้ด้วยใครยังไม่รู้ช่องทางในการจัดจำหน่ายลิงก์ Shopee มีคูปองมีส่วนลดมีโค้ดเยอะมากให้พยายามช่วยกันไปซื้อที่ Shopee เยอะมีส่วนลดเยอะเวลามีอะไรก็ฝากเอาไปปักฝากเอาไปขายไปกินคอมมิชชั่นอะไรไปแล้วอย่าลืมเสื้อยืดคนตื่นธรรมเสื้อยืดคนตื่นธรรมกระเป๋าผ้าคนตื่นธรรมเสื้อโปโลคนตื่นธรรมมีในตะกร้าทั้งหมดเลยกดที่ลิงก์ Shopee กดที่ลิงก์ Shopee อย่าลืมกดนะจ๊ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องนี้ด้วยคนตื่นธรรมช่อง YouTube ทุกคนฝากกดติดตามไว้ตอนนี้เรากำลังจะใช้ประโยชน์จาก YouTube จะได้เป็นประโยชน์ในการเผยแพร่ศาสนาต่อไปลิงก์ข้างล่างลิงก์ Shopee กดได้เลยมีโค้ดส่วนลดเยอะแยะมากมายฝากทุกคนกดซื้อสินค้าคนตื่นธรรมด้วยจ้ะ